เอกชัย ศรีวิชัยลุยทำธุรกิจเปิดตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสุดพรีเมียมเอกราชา เปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมพรีเมียมเอกราชาค่ะนำโดยเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์เอกชัย ศรีวิชัยค่ะ ที่ล่าสุดลุยทำธุรกิจค่ะบุกตลาดผลิตภัณฑ์อาหารเสริมค่ะ บรรยากาศภายในงานเปิดตัวค่ะ มีเหล่าบรรดาตัวแทน dealer ค่ะ และคนในวงการบันเทิงที่มาร่วมยินดีกับการเปิดตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเอกราชา นอกจากนี้ค่ะ เอกชัย ศรีวิชัยค่ะ ยังได้มอบความสุขด้วยเสียงเพลงค่ะ ให้กับผู้ที่มาร่วมงานค่ะ พร้อมกันนี้ค่ะยังได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพอีกด้วยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมพรีเมียมเอกราชาค่ะ มีสารสกัดตัวชูโรงซัฟฟอนค่ะ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาเครื่องเทศค่ะ ที่ราคาแพงที่สุดในโลกค่ะสำหรับคุณประโยชน์ค่ะ ช่วยบำรุงร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะลดความดันโลหิตบำรุงระบบหมุนเวียนโลหิตค่ะ ลดอาการโรคซึมเศร้าค่ะ และอีกมากมายค่ะ และสำหรับผู้ที่สนใจค่ะ หรืออยากเป็นตัวแทนจำหน่ายค่ะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่ Facebook เอกราชาค่ะ เราไปฟังเอกชัย ศรีวิชัยค่ะ พูดถึงการลุยทำธุรกิจผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในครั้งนี้กันเลยค่ะ
ก็เป็นตัวที่ดูแลสุขภาพในเรื่องของผมว่ามันเป็นเรื่องของชีวิตประจำวันเพราะว่า ตัว saffron หรือว่าหญ้าฟรอนเนี่ย แทบจะไม่ค่อยได้มีคนรู้จักสักเท่าไหร่ว่าในต่างประเทศมันก็เป็นเครื่องเทศ ตัวหนึ่งซึ่งตอนนี้มีงานวิจัยของทาง โรงพยาบาลต่างๆในกรุงเทพเริ่มมีงานวิจัย มาได้สักประมาณสักปีสองปีแล้วเมื่อเข้าไปศึกษางานวิจัยตัวนี้ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวสมุนไพรต่างประเทศเขาเรียกตัวนี้เขาเคลมเป็นเครื่องเทศ มันน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วก็ เหมาะที่สุดที่จะมาใช้สำหรับกับคนไทยในเวลานี้ก็คือเรื่องของช่วยเรื่องของน้ำตาลลดน้ำตาลลดความดันชะลอเซลล์ต่างๆแล้วก็มันเคลมถึงโรคถึงการเป็นโรคร้ายอะไรต่างๆด้วยแต่ว่าจุดเด่นของมันที่สุดคิดว่ามันจะเป็นพระเอกมาเลยก็คือการดูแลเรื่องของความเครียดเป็นเพชฌฆาตความเครียดเป็นตัวที่ทำให้สมองเราโปร่งเราโล่งเราสบายมันลดเกิดอาการโรคซึมเศร้าได้ดีทีเดียวแล้วมันดื่มได้ไม่ ไม่จำกัดว่าแบบวันหนึ่งจะดื่มกี่ซองกี่ซองก็ได้เหมือนเราเป็นกินเหมือนเรากินน้ำอุ่นกินชาดื่มชาอะไรปกติครับแต่นอกจากนั้นก็คือเรายังมีส่วนผสมตัวอื่นๆผสมเข้ามาด้วยนอกเหนือจาก saffron ที่มันเป็นพระเอกแล้วแต่ในอัตราในการผสมเข้ามาก็ตามที่ทางทีมงานเราเป็นคนเซตขึ้นมาแล้วก็ทำเพื่อที่จะให้มันได้คุณภาพมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายตาเรื่องข้อเข่าเรื่องการปวดเอ็นปวดเนื้อเรื่องของให้เลือดมันโฟลว์อะไรต่างๆเงี้ยครับพี่ใช้เวลาประมาณหนึ่งปี หนึ่งปีในการที่ทำแล้วแก้สูตรทำแล้วแก้โน่นแก้นี่แก้นั่นแล้วก็หาส่วนผสมต่างๆที่ให้มันลงตัวตัวพี่เองโดยปกติตัวเองก็ไม่ได้ค่อยเป็นโรคอะไรอยู่แล้วคือแข็งแรงอยู่แล้วแต่พอเรา มีอยู่อย่างคือเวลาเรานอนเราผิดปกติ เพราะเนื่องจากคอนเสิร์ตเนื่องจากงานอะไรต่างๆบางทีมันหลับแล้วมันไม่ลึกแต่พอเราทาน saffron นี้ไปมันเฮ้ย สายตา กลับลึกอันนี้ของพี่เห็นชัดมาก แล้วตอนนี้ก็ให้คุณแม่ทาน เนื่องจากว่า มันเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งซึ่งมันปลูกในแอร์ในแถบอิหร่านนั่นแหละแต่ว่าเฉพาะอิหร่านเขาบอกว่ามันมีสารตกค้างน้อยที่สุดแต่มันเป็นเครื่องเทศของคนอิหร่านที่เขาใช้ไปปรุงอาหารกันนะ แต่เพียงแต่ว่าสรรพคุณของมันเมื่อเราดึงออกมาให้เห็นว่า ตัวมันมีประสิทธิภาพอะไรบ้างก็เอาจุดเด่นของเขาตัวนี้มาทำ ซึ่งต้องบอกว่าโคตรยากเพราะว่าหนึ่งดอกมันมีเกสรตัวเมียแค่สามตัวแล้วไปชั่งไม้ได้หนึ่งกิโลสามแสนกว่าบาท แล้วเวลาเรามาทำสารสกัดเนี่ยต้องใช้สองกิโลแล้วด้วยหนึ่งกิโลก็เท่ากับเราต้องจ่ายไปเจ็ดแสนกว่าบาทพี่เอก มีความรู้สึกว่าณวันนี้นะ มัน success ในเรื่องของเพลงและพี่ก็ทำเครื่องพริกแกงเอกอร่อย ก็ก็ก็ถือว่านั่นเป็นธุรกิจของครอบครัวที่มันสำเร็จมาก มันการันตีได้ว่าสิ่งที่พี่เอกทำอ่ะ พี่ต้องคิดแล้วว่า มันต้องเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ ทำไมพี่จะต้องเอาชื่อเสียงที่พี่มีมาทั้งหมด มาลงไปกับสิ่งที่เราคิดว่า กินแล้วมันไม่มีผลประโยชน์อะไรหรือมันไม่มีประโยชน์อะไรหรือมันกินแล้วมัน เราทำไมเราต้องเอาชื่อเสียงเรามาทำร้ายความเชื่อถือของคนดู พี่ว่ามันไม่ไม่ไม่ใช่ตัวพี่อ่ะ แล้วพี่ก็ยังอยู่ในตรงนี้อีกนานเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่พี่คิดว่า มันจะดูแลสุขภาพของคุณคุณทุกคนดูแลสุขภาพของคนที่คุณรักดูแลคนรอบข้างของคนทุกคนเหมือนที่ผมทำแล้วผมให้ญาติพี่น้องให้แม่ผมทานมาแล้ววันนี้พอมันสำเร็จจริงๆก็อยากจะมาส่งสุขภาพเพื่อทุกคนให้มีสุขภาพดีกันทั้งประเทศครับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยเราจะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้แล้วติดตามทางเพจได้เพราะว่าพี่เอกอาจจะไม่เอามาขายเองว่าเฮ้ยทุกอย่างต้องมามาจากพี่นะ พี่อยากให้ทุกคนได้ทำงานอยากให้ทุกคนได้เอาของไปขายแล้วก็ทุกคนได้กำไรเท่าๆกันเหมือนเหมือนกันทั้งประเทศเพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็นเรื่องของตัวแทนจะมากกว่า คือบางทีตัวแทนนะ ในการทำอาหารเสริมเนี่ย บางทีตัวเจ้าตัวเองอ่ะมาขายเองแล้วมันก็จะไปเบียด เบียด ตัวแทนจำหน่ายเพราะฉะนั้นพี่จะไม่ขายเองพี่อยากให้ตัวแทนจำหน่ายเป็นคนจัดจำหน่ายทั้งหมด